สวัสดีค่ะชลิตาพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะเป็นวัน ตรุษจีนนะคะ เราจะพาไปไหว้พระกัน ซึ่งบ้านแอนนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆเยาวราชเนาะแล้วจะพาไปวิถีของเยาวราชว่าเขาไปไหว้พระที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย อันนี้ก็คือที่ มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ ตรง อันนี้ขึ้นมาชั้น2นะคะ มันก็จะมี ไหว้ พระเก่ง ซึ่งเราก็จะมาเขียนชื่อ
มีปากกาไหม
เขียนด้วยกันเหรอ
ขอบคุณค่ะ
แม่นะแม่เขียนไม่ถูก เราก็จะต้องเขียนชื่อป้าก่อน
ชื่อเดียวกัน ใบเดียวกันทั้งหมดเลยนะ
อันนี้
ชื่อป้าก่อน
เขียนชื่อ
นึกว่ามาแล้วกัน
อันนี้เขียนแล้วเอาไปไว้ตรงนี้นะคะ ว้าว เราก็เข้ามานะคะ นี่ก็ปึ๊บ ก็สามารถไปบริจาคตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะไปชำระเงิน นะคะ นี่1คนก็1ใบ อันนี้มากัน ใช้ทั้งหมด6คนก็6ใบนะ นี่สามารถเอาใบนี้ไปแลกขนมตรงนี้ได้นะคะ
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้ป้องกันพยานอันตรายต่อตนเองและครอบครัว
แต่ว่าทางเราวันนี้ไม่ได้ไปแลก
ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะขอให้ท่านทำเล็กๆเอาไว้พกติดตัวนะคะก็เพื่อป้องกันพยานอันตรายให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
แล้วเขาก็ จะมีแจก
ก็แจกสาคู
เรามีจุดบริการดูแลอยู่ฝั่งซ้ายมือของลานสำนักงาน
เขาจะมีแจกสาคูด้วยนะคะ
ฝั่งด้านหน้าเวทีค่ะ
ถึงตรงนี้จะมีพวกหมูแต่ ธูปเทียนและอุปกรณ์ตรงนั้นได้นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใช้ธูปนะคะ
น้ำนะคะ ปอเต็กตึงเรามีจุดบริการน้ำดื่มฟรีอยู่บริเวณฝั่งขวามือหลัง ATM นะคะ อยู่บริเวณฝั่งขวามือหลัง ATM นะคะท่านเดินไปรับน้ำดื่มฟรีดื่มให้หายกระหายน้ำก่อนได้เลยค่ะ
ก็ จะเริ่มต้นจากการไหว้อันนี้ก่อนนะคะ
หลังจากนั้นนะคะ จุดสักการะองค์หลวงปู่ไต้ฮงจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของลานสำนักงานนะคะ ทางมูลนิธิปอเต็กตึ๊งเรามีจุดบริการธูปเทียนกระดาษเงินกระดาษทองหรือน้ำมันนะคะอยู่บริเวณกลางลานสำนักงานแห่งนี้ค่ะ
ปู่ให้ได้ตีไหว้ ไปไหว้พ่อปู่นะ ก็จะข้ามถนนมานะคะ ก็มาไหว้ศาลเจ้าฝั่งนี้อีก
ครับ
นี่ อันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่
เจ้าไต้ฮงกง
ศาลเจ้าไต้ฮงกงนะคะ นี่เขาก็จะมี มาตรการ นี่เขามีมาตรการป้องกันโควิดนะคะทั่วหน้า ซึ่งเราจะไปทำการ ไหว้กันก่อนนะคะ ที่ทางที่บ้านจะไม่ค่อย นี่เสร็จแล้วเราไหว้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาจากศาลไต้ฮงกงเสร็จแล้วจะเดินขึ้นไปไหว้พ่อปู่ข้างบนนะคะ นี่ก็คือนี่ตรงนี้ปกมูลนิธิปอเต็กตึงตรงนี้นะคะ ข้ามถนนไป นี่ ขึ้นไปตรง นี้จะเป็น ตรงนี้ก็จะมีองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เนี่ยจากตรงองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ ก็เดินตรงไป เข้าไปตรงนี้นะคะ มันจะเป็นจุดลับค่ะทุกคน ชั้น4ไม่รู้ว่าวันนี้จะปิดแล้วหรือยังนะคะ หรือว่าวันนี้เขาจะเปิดหรือเปล่านะคะ ชั้น4ออกมานะคะ ก็จะเจอศาลเจ้า
อ๋อชั้นสี่ปกติเขามันเป็นชั้น มันมาตั้งแต่ปิดแล้วแต่เขาปิดประตูศาล
เพราะว่าวันนี้
ไม่รู้ว่า
ศาลปิด วันนี้ปิด แต่ไม่เป็นไร เรามาถึงแล้ว
เพราะเมื่อกี้มองขึ้นไป
นี่ศาลเจ้าพ่อปู่โกหง
ไฟศาล
ปึ๊บนี่จะมองเห็นมุมวัดเล่งเน่ยยี่ด้วยนะคะ
แล้วเราเดินผ่านประจำ
จากศาลเจ้าพ่อปู่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรากำลังจะเดินไปไหว้ อะไรนะ
ดีตีเอี้ย
ลีตีเหี่ยว ถ้าหากพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ออกมา ปึ๊บ ออกมาจากศาลเจ้าพ่อปู่เมื่อกี้ก็ เดินตรงออกมาเลยค่ะ
ทางที่จะไปถนนเจริญกรุงเดินทาง
ทางไปถนนเจริญกรุง แล้วก็ วันนี้คนค่อนข้างเยอะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้ไป ไหว้แบบฟูเหมือนทุกๆปีที่เราเคยไปนะคะ เพราะว่าปีนี้มีโควิดเราก็เลยไม่ค่อยกล้าออกไปไหนไกล
ฮะ
<laughs> ถนนมาฟึบแล้วก็ เลี้ยวซ้าย
เพราะถ้าเที่ยงคืนคนเยอะเดี๋ยวจะเสี่ยง
มา ปกติเราจะมาไหว้ตอนประมาณ เที่ยงคืนนะคะ
เพราะเหมือนวันนี้ก็เปรียบเหมือนวันที่31 ธันวา
อ๋อ
ของจีนอ่ะ
อ๋อ แต่ว่าวันนี้แต่ว่าเรากลัวว่าถ้าหากสมมุติเรามาไหว้เที่ยงคืน คนจะ เยอะเนาะเราก็เลยแบบเปลี่ยนเวลา มาดีกว่า ถึงกันแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เขาปิด
มาตอนเที่ยง
ค่ะทุกคน ก็ไม่เป็นไร เรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะไปเล่งเน่ยยี่ดูหรือเปล่า